บุญส่งบุญส่ง เดี๋ยวบุญส่งเดินทางแล้วนะลูกนะ เดี๋ยวบุญส่งเดินทางไปอยู่กับแม่เกียงนะลูกนะ รู้ไหมครับ บุญส่งเดินทางไปอยู่กับแม่เกียงครับ แม่กิ่งก็อยากเอาไว้เองนะคะแต่ว่าก็เอาไว้ไม่ไหวเนาะเพราะว่าเดี๋ยวแม่กิ่งก็ต้องรับบุญช่วยมา เข้าบ้านอีกคนหนึ่งนะคะรวมแล้วก็ต้องเป็น49ก็ไม่ไหวจริงๆค่ะ เพราะว่า ก็หนักพอสมควรเพราะว่าถ้าบุญช่วยมานี่ก็ ต้องมาปฐมพยาบาลกันอีกเหมือนกันค่ะแล้วก็ไหนจะบุญมีอีก เดี๋ยวแม่กิ่งจะไม่ไหวเอานะคะ หนูไปอยู่กับแม่เกียงนะลูกนะเริ่มคุ้นเคยแล้วนะคะ เริ่มคุ้นเคยเริ่มแบบว่า อ้อนแม่เป็นจับแม่แล้วก็เริ่มทักทายพี่ๆนะคะ เริ่มทักทายก่อนที่แม่กิ่งจะถ่ายคลิปมีหอมกันกับพี่ทองสุกด้วย หอมกันล่ำลากันนะคะ ใช่ไหมลูก แม่เอาอาหารเอา น้ำอะไรให้เขากินเรียบร้อยแล้วนะคะ กินอาหารนะลูกนะขอให้หนูเดินทางปลอดภัยนะลูกนะ ขอให้บุญส่งเดินทางปลอดภัยนะลูกรู้ไหมครับ แล้วถ้าแม่ได้ไปขอนแก่นแม่จะไปเยี่ยมบุญส่งนะ นะลูกนะ แมวน้อยก็คือแมวน้อยนะคะ แมวน้อยที่ไร้เดียงสาเนาะ ยังเป็นแมวที่ซุกซนอยู่ค่ะแมวที่ซุกซนอยู่ตามวัยของเขาอะค่ะ ตามวัยของเขา นั่งมองคนโน้นคนนี้นะคะอยากจะเล่น อยากจะเล่นอยากจะแหย่พี่ๆนะคะใครๆเข้ามาใกล้เขาก็จะแหย่ พอน้องเริ่มคุ้นชินก็มีอึมีฉี่อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ มีอึมีฉี่เรียบร้อย กินเก่งไม่ดื้อนะคะตอนนี้ไม่ดื้อแต่ว่าถ้าออกจากกรงไปเมื่อไหร่ก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าวัยของเขาอะ ลูกๆแม่เกียงก็เป็นวัยของเขาก็มีอีกหลายตัวนะคะก็น่าจะมีเพื่อนเล่นที่ดีได้นี่เห็นพี่ชอง เห็นพี่ชองอยู่บนหลังกรงก็อยากจะทักทายนะคะ แต่เมื่อกี้ทักทายพี่ทองสุขไปแล้ว เดี๋ยวยังไงพ่อแม่ไปดูบุญส่งที่บ้านแม่เกียงต่อเลยนะครับ หาลูกมาเดี๋ยวมาหาแม่มา มาเร็วมาเร็ว มา เด็กน้อย กินอาหารเก่งอยู่นะคะกินอาหารเก่งเขาจะกินอาหารเปียกนะคะ อาหารเม็ดก็กินบ้าง เดี๋ยวยังไงพ่อแม่ก็ตามไปดูที่บ้านแม่เกียงกันต่อนะคะสำหรับบุญส่งนะคะแม่กิ่งก็ได้ส่งต่อให้ ในคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของน้องค่ะเนาะ ที่จะทางแม่กิ่งจะดูแลน้องไว้ให้ค่ะ เดี๋ยวน้องก็จะเดินทางแล้วนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดินทางแล้วเนาะ ไม่ใช่พรุ่งนี้สิคืนนี้สิ คืนนี้น้องก็จะเดินทางนะคะ เดินทางปลอดภัยนะลูกนะ นะ อยากเล่นกับพี่เขา ไปลูกไป บุญช่วยกลับบ้านนะลูกนะ เมื่อกี้ลุกขึ้นมาชะโงกดูนะคะ พอพี่เขาเอามาตั้งไว้ชะโงกดู ว่าเอ๊ะบุญช่วยจะไปไหนต่อนะใช่ไหมลูก ชะโงกดูว่าเอ๊ะแม่จะพาผมไปไหนต่อ กลับบ้านเรานะลูกนะ นะไป มาบุญช่วยเข้าบ้านนะลูกนะ ทองพูนหลบทองพูนหลบมีเสียงนะคะมีเสียงเห็นน้องๆมาเมียงมอง ทองพูนกับทองทวีนะคะแล้วก็ทองมณีอยู่ในห้องนี้ ก็เลยมาเมียงมองเขาเขาก็เลยมีเสียงนะคะ เพิ่งจะได้ยินเสียงกันเนี่ยลูกฮะ อุ้ยแม่เพิ่งจะได้ยินเสียงบุญช่วยอะลูก อ๋อไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวนะถึงบ้านเราแล้วนะ ถึงบ้านเราแล้วนะครับ ทองพูนหลบทองพูนหลบพี่เขากลัวลูกพี่เขากลัวเขาจะเป็นแมวดูแมวหวาดระแวงขี้กลัวนะคะ เวลาที่ พาไปที่ใหม่ๆเขาก็จะชะโงกหน้าขึ้นมาดูชะโงกหัวขึ้นมาดู แต่พอเวลาที่ พอรถเคลื่อนออกไปแล้วเขาก็จะนอนลงซุกเหมือนเดิมค่ะซุกที่นอนตรงนี้เลยเนาะ ไปลูกไป ไม่เป็นไรนะลูกนะ น้องอยากเห็นน้องอยากทักทายลูกน้องอยากทักทาย น้องอยากทักทายเฉยๆครับ บุญช่วยเพิ่งจะมาถึงบ้านแม่ครับ เพิ่งจะมาถึงบ้านนะคะแม่กิ่งเพิ่งไปรับมาจากโรงพยาบาล ที่ไปให้เลือดเนาะ ก็เลยเอามาไว้ที่บ้านก่อนเนี่ยค่ะแล้วก็พรุ่งนี้เช้าเราก็จะไปกันแต่เช้านะคะ ก็กะว่าจะออกจากบ้านสัก6 โมงเช้าค่ะ กะว่าจะออกจากบ้านสัก6 โมงเช้าพาน้องไปเพราะว่ามันต้องไปถึงก่อน8 โมงนะคะ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะติดแค่ไหน ตั้งแต่ได้รู้จักกันมาเพิ่งจะได้ยินเสียงเขาเนี่ยค่ะ เพราะว่ายังไม่เคยได้ยินเสียงเขาเลยเขาจะไม่ร้องเลยนะคะ พอวันนี้เห็นน้องๆมาเมียงมองก็เลยมีเสียงนะคะมีเสียง เอ้าแม่ลืมทักทาย อุ้ยแม่ลืมทักทายสุดหล่อ บุญมีนอนอยู่ตรงนี้นะครับแม่ครับแม่ลืมทักบุญมีเลยเหรอครับ วันนี้ออกไปไม่นานนะคะออกไปช่วงประมาณสักบ่ายสามเนาะ บ่ายสามออกไป2 ชั่วโมง ออกไปบ่ายสามแล้วก็ ประมาณ5 โมงกว่าๆก็กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ5 โมงกว่าก็กลับมาถึงบ้านแล้ว วันนี้ไม่ได้ทิ้งหนูไปนานนะลูกนะ แม่ไม่ได้ทิ้งบุญมีไปนานให้นอนห่มผ้านะคะ นอนห่มผ้าให้เขาจะนอนหลับดีถ้านอนห่มผ้าให้เขา ตอนที่แม่อยู่หลับไหมลูกฮะ ตอนที่แม่อยู่หลับไหม บุญมีหลับไหมลูก บุญมีมีเพื่อนแล้วนะบุญมีมีเพื่อนมานอนด้วยแล้วนะลูก คืนนี้สงสัยคงต้องนอนที่ห้องนี้กันนะคะทั้งแม่กิ่งแล้วก็บุญมีแล้วก็บุญช่วยเนาะ เพราะว่าอะไรเพราะว่า คงจะยกอุ้มขึ้นอุ้มลงไม่ไหวค่ะ เพราะว่าบุญมีคนเดียวก็ คันจะปล่อยบุญช่วยนอนอยู่ที่นี่คนเดียวก็ สงสารเขา ก็เลยเดี๋ยวคืนนี้ก็น่าจะนอนอยู่ด้วยกันทั้งบุญมีแล้วก็บุญช่วยแล้วก็แม่กิ่งเนี่ยค่ะ เพราะพรุ่งนี้เราก็ต้องไปกันแต่เช้ากำลังคิดหนักอยู่เหมือนกันนะคะว่าพรุ่งนี้จะเอาบุญมีไปด้วยไหม เพราะว่าดูแล้วก็น่าจะเสียเวลาทั้งวันอีกเหมือนเดิมนะคะ น่าจะเสียเวลาทั้งวันอีกเหมือนเดิม แต่ก็เดี๋ยวดูก่อนค่ะจะพยายามเอาอาหารให้น้องกิน ช่วงเช้าเนาะแต่เช้าเอา เพราะว่าเอาไปก็ไม่อยากให้น้องไปอยู่ในโรงพยาบาลอีกแหละเพราะว่าโรงพยาบาลก็เชื้อโรคเยอะเนาะ เชื้อโรคมันเยอะ นะลูกนะ แล้วก็มีคลิปก่อนที่แม่กิ่งบอกว่าแม่กิ่งอยากอธิบายให้ฟังว่า ทำไมเหตุผลหนึ่งทำไมที่แม่กิ่งถึงไม่เอา ลูกๆในบ้าน ถึงไม่เอาลูกๆไปบ้านในบ้านไปให้เลือดบุญช่วยทำไมแม่กิ่งถึงยอมซื้อเลือด แพงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอแม่กิ่งไปฟังคุณหมอแล้วแม่กิ่งก็สงสารลูกๆในบ้านนะคะ สงสารลูกๆในบ้านแล้วก็ไม่อยากจะเสี่ยงด้วยเนาะ ไม่อยากจะเสี่ยงด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่า พอฟังจากคุณหมอพูดแล้วคุณหมอบอกว่าต้องเจาะตรงคอนะคะเวลาที่จะให้เลือด เจาะตรงคอเส้นเลือดใหญ่ประมาณนี้ค่ะมันถึงจะได้เลือดเยอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ต้องมีการตรวจเช็คก่อนว่าน้องตื่นเต้นไหมแล้วก็ต้องที่สำคัญก็คือต้องวางยาน้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วางยาน้องด้วยเพราะว่า ถ้าไม่วางยาเกิดเขาเป็นตื่นกลัวขึ้นมาแล้วเกิดอะไรขึ้นมันก็ยิ่งอันตรายกับแมวตัวที่ไปให้เลือดนะคะ แค่ไม่ต้องอะไรอะค่ะแค่แม่กิ่งได้ยินว่าวางยากับเจาะ ตรงคอแม่กิ่งก็ไม่เอาแล้วค่ะไม่เอาแล้วสงสารลูก อีกอย่างลูกเราในบ้านก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนเนาะ พวกเขาก็น่าจะตื่นกลัวกันแล้วก็เครียดนะคะเกิดภาวะเครียด บางทีอาจจะช็อกได้นะคะ ก็เลยไม่อยากเสี่ยงตรงนั้น ก็เลยต้องยอมเสียเงินเนี่ยค่ะยอมเสียเงิน ซื้อเลือดให้กับบุญช่วยนะคะ แล้วก็ผลค่าเลือดตอนนี้ก็ขึ้นมาที่30แล้วนะคะ30ละ ก็ดีขึ้นค่ะดีขึ้นหลังจากที่เขาให้เลือด ก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะคะเท่าที่คุณหมอ เช็คดู เนาะเช็คดูแล้วไม่มีเอฟเฟกต์อะไร แล้วก็พรุ่งนี้ก็น่าจะพร้อมที่จะผ่าตัดแล้วค่ะ เนี่ยสายตาโตใสแจ๋วเลยนะคะ ตั้งแต่เขาร่างกายเขาดีขึ้นนะคะ สงสัยเหรอลูก สงสัยที่นี่ที่ไหนแม่ บุญช่วยมาอยู่ที่ไหน เดี๋ยวแม่กิ่งก็ว่าจะเช็ดค่อยๆเช็ดตัวให้น้องนะคะค่อยๆเช็ดตัวให้น้องเพราะว่า มีในใบที่ หมอนัดหมอก็บอกว่าให้เราทำความสะอาด น้องหมาน้องแมวของเราก่อนที่จะเข้าห้องผ่าตัดนะคะ ให้เราเป็นคนทำเองทำความสะอาดอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็ งดน้ำงดอาหารค่ะก็เดี๋ยวคืนนี้ก็จะงดนะคะ ไม่เป็นไรนะลูกนะ เนี่ยค่ะ ถึงตอนนี้จะผอมอยู่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวอีกหน่อยก็อ้วนครับ บุญช่วยกราบขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านที่เมตตาบุญช่วยนะครับ ก็ยังเมตตามาได้อยู่นะคะ ยังเมตตามาได้อยู่ เพราะว่า พรุ่งนี้คุณหมอต้องให้แม่กิ่งเอาเงินไปวาง ให้ 30,000 ก่อนเลยนะคะ ให้แม่กิ่งเอาเงินไปวางให้ 30,000 ก่อนเลย ก็เมตตาน้องมาได้นะคะ เมตตายังเมตตาบุญช่วยมาได้อยู่ค่ะสำหรับค่าผ่าตัดพรุ่งนี้เนาะ เพราะว่าพยายามที่จะอยากจะลุกดู ทำไมอ้วกอย่างเงี้ยลูก มันจะเก่งเกินไปแล้วลูก เมื่อกี้อุบิเหตุนะคะ เมื่อกี้ ถ่ายคลิปอยู่ดีๆก็ อ้วกออกมานะคะ แล้วก็มีอึด้วย อ้วกเสร็จไม่ถึง3 นาที อึต่อเลยนะคะ แม่กิ่งก็เลยตกใจก็เลยรีบโทรกลับไปหาคุณหมอเลยค่ะว่า น้องมีอาการแบบนี้เป็นอะไรไหม คุณหมอก็บอกว่า ให้แม่กิ่งดูว่าถ้าน้องอ้วกเกิน3 ครั้งก็เดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งค่ะ เพราะว่าไอ้ที่น้องอ้วกออกมาอาจจะเป็นเพราะว่าก่อนที่จะมาน้องเพิ่งกินข้าวเสร็จนะคะ ก่อนที่แม่กิ่งจะพาน้องกลับมาน้องเพิ่งกินข้าวเสร็จ แล้วก็นั่งรถเนาะอาจจะมีผะอืดผะอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เท่าที่คุณหมอบอก แล้วก็อึ ก็ยังเป็นอึที่แบบว่าไม่ถึงกับเป็นน้ำนะคะ ก็คือเป็นเนื้อเหลวอยู่ เป็นเนื้อเหลวแต่ว่ายังไม่ถึงกับเป็นน้ำ ก็เดี๋ยวค่อยสังเกตอาการดูค่ะว่ายังไง แต่ตอนนี้คือบ่นเก่งเมื่อกี้เนี่ยแล้วก็แรงดีด้วยนะคะ พยายามที่จะแม่กิ่งเปลี่ยนที่นอนให้นอนอันนี้เนาะ แต่เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนเป็นที่นอนที่ขอบสูงค่ะ เพราะว่าเขาพยายามที่จะปีนป่ายออกไป แรงดีนะคะ แรงดีมากๆเลยวันนี้ เดี๋ยวแม่ต้องเก็บตรงส่วนนั้นไปที่นอนแล้วก็ตะกร้าไป ล้างก่อนค่ะ เก็บไปล้างก่อนเนาะ แล้วแม่กิ่งก็เลยถือโอกาสเช็ดตัวให้เขาเลยนะคะ ถือโอกาสเช็ดตัวให้เขาเลย เพราะว่า หมอบอกให้ทำความสะอาดน้องก่อนที่จะไปผ่าตัดนะคะ ก็เลยถือโอกาสเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้ แต่ว่ารอบนี้ดูโดนตัวได้อยู่นะคะ โดนตัวได้อยู่ไม่ถึงกับว่าเจ็บเหมือนตอนนั้นเนาะ เจ็บเหมือนตอนนั้น ทำให้แม่ตกอกตกใจหมดเลยลูกหืม คุยเก่งอ่ะ คุยเก่งนะเราอ่ะทำให้แม่ตกใจหมดเลย เดี๋ยวจะเป็นอะไรอีกนะลูกนะนะบุญช่วยอย่าเป็นอะไรอีกนะลูกนะ นะ อ๋อเมื่อกี้หนูผะอืดผะอมเหรอลูกหนูนั่งรถผะอืดผะอมใช่ไหม แม่ก็ว่าแม่ขับรถนิ่มอยู่นะ ฮะ บ่นเก่งคุยเก่งนะคะ เนี่ยเพิ่งจะได้ยินเสียงเขาพูดเขาคุยก็วันนี้แหละ ถือโอกาสทำความสะอาดเลยครับ ไม่รู้ว่าถ้าหายดีแล้วเมื่อไหร่นี่จะแสบแค่ไหนนะคะ ไม่เป็นไรนะลูกนะโอ้ยคนเก่งเนี่ย ไม่เป็นไรแล้วครับทำให้แม่กับพ่อแม่ที่ดูคลิปสงสัยตกใจแน่เลยนะคะ ตกใจกันที่เห็นน้องอ้วกออกมาเมื่อกี้เนาะ บอก เห็นเหตุการณ์ ชัดเจนเลยครับจัดจะเลยครับ ตอนถ่ายคลิปเนี่ยครับ ใครน้องๆมาใกล้ก็มีบ่นใส่นะคะน้องมาใกล้ก็มีบ่นใส่ ไม่อยากให้น้องมาใกล้นะคะ แม่เปลี่ยนเป็นที่นอนอันนี้ให้แล้วนะคะ เปลี่ยนเป็นที่นอนอันนี้ให้แล้วขอบก็สูงอยู่ น่าจะพอเอาเขาอยู่นะคะเพราะว่า ตอนนี้ดิ้นเก่งเหลือเกิน นอนนะลูกนะบุญช่วยนอนนะ ก็เดี๋ยวแม่กิ่งก็จะค่อยๆดูสังเกตอาการดูเอานะคะว่ายังไง แต่ถ้าไม่มีอ้วกอีก ไม่มีอึอีกก็น่าจะไม่มีอะไรค่ะน่าจะเป็นที่เขาแบบว่านั่งรถมาเนาะกินเสร็จแล้วก็นั่งรถมา เดี๋ยวยังไงแม่กิ่งก็จะอัปเดตให้ทราบเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะที่รับดูรับชมคลิปให้ แล้วก็เมตตาบุญช่วยมานะคะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ